เตือนคลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นเพียงแค่การทำงานส่งครู และคนที่ทุกคนเห็นในวิดีโอเป็นแค่คนรู้จักและคนที่ทำงานภายในกลุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ใช่เพื่อนสนิทของผม และอย่าคาดหวังว่าเขาจะมีบทบาทต่อไปภายในคลิปอื่นๆของผม จะมีเพียงแค่วิดีโอนี้เท่านั้น และ <coughs> หลังจากที่ทุกคนเข้าใจกันก็ไปดูวิดีโอได้เลยครับ บาย เฮ้ย มึงดูดิ คนขายหมูปิ้งว่ะ โคตรน่าเกลียดอะ
คุณด่าผมทำไม ผมทำอะไรผิด
เออ คุณด่าเขาทำไมวะ
เอ้า เสือกว่ะ
พ่อแม่คุณเลี้ยงมายังไง
เออ เลี้ยงมาดีกว่าคนขายหมูปิ้งเหม็นๆเน่าๆ แล้วกันโคตรเหม็นอะ ไปละไอ้หมูปิ้งเน่าๆ
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ พนักงานคนนั้นเห็นแล้ว ไปดูดีกว่า
เป็นก็คนใต้เลยแหละ กล้ามาขายหมูปิ้งที่นี่ได้ไง ไปขายที่อื่นไปไอ้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวตอนเย็นนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊กดีกว่า พนักงานคนนั้นจะได้โดนเหยียด โพสต์เฟซดีกว่า พนักงานคนนั้นจะได้โดนเหยียด ต่อจากนี้นายไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกแล้วนะ
เอ้า ทำไมอะครับ
ไปถามประธานเองสิ
เอ้า
คุณโดนไล่ออก
ทำไมครับท่านประธาน
คนขายหมูปิ้งคือพ่อผม
ไม่ คนไม่ดีก็เจอสิ่งไม่ดีเท่านี้แหละ
Mr. B6000, oh, oh, Mr. B6000, oh, oh, Mr. B6000, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's his.